คุณรู้ไหมว่าถนนศรีนครินทร์เนี่ยบางช่วงนะครับมันติดกฎระยะ setback นะครับว่าคุณห้ามสร้างอาคารบางประเภทในระยะ 15 เมตรจากเขตทาง ข้อกฎหมายตัวเนี้ยเอาจริงๆนะเป็นข้อกฎหมายที่นักลงทุนที่ดินเนี่ยปวดหัวที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นข้อกฎหมายที่เข้าถึงแหล่งข้อมูลยากพอสมควรนะว่าถนนเส้นไหนเนี่ยเป็นถนนที่ติดในเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องระยะ setback 15 เมตรจากเขตทางบ้าง ส่วนใหญ่นะครับถ้าติดข้อกฎหมายตัวเนี่ยประเภทอาคารที่สร้างไม่ได้เนี่ยจะมีแน่ๆเลยคืออาคารพาณิชย์ห้องแถวอาคารขนาดใหญ่ที่ 2,000 ตารางเมตรขึ้นไปหรือว่าสูงเกิน 5 ชั้นหรือแม้กระทั่งโรงแรมคลังสินค้าเป็นต้นที่เขามีข้อกฎหมายควบคุมนะครับว่าไม่ให้สร้างในระยะตั้งแต่ 15 เมตรจากริมทางทั้งสองฝั่งแต่ข้อกฎหมายตัวนี้มันไม่ได้บังคับใช้ในถนนทุกเส้นนะครับมันจะมีถนนบางเส้นที่ไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างพวกนี้ได้มันจะไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดว่าที่ดินที่คุณซื้อเนี่ยมันมีหน้าลึกที่มันลึกพอสมควรเนอะเพราะว่ามันเลยระยะ setback 15 เมตรไปคุณค่อยสร้างก็ไม่มีปัญหาเพราะข้างหน้าเป็นที่จอดรถข้างหน้าเป็นพื้นที่โล่งเป็นพื้นที่สวนอันเนี้ยทำได้ไม่มีปัญหาแต่มันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อที่ดินคุณหน้าตื้นอย่างเช่นลึก 25 เมตรลึก 20 เมตรหรือแม้กระทั่งลึก 30 เมตรหน้าลึก 30 เมตรเนี่ยถ้าเกิดโดนระยะ setback ไป 15 เมตรที่ห้ามสร้างเนี่ยคุณเหลือพื้นที่ด้านหลังอีก 15 เมตรเนี่ยคุณสร้างอะไรบางทีก็สร้างลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก่อนที่คุณจะซื้อที่ดินนะครับคุณก็ควรที่จะตรวจเช็คนิดนึงว่าพื้นที่ตรงนี้มันติดในเรื่องของกฎข้อบัญญัติตัวนี้หรือเปล่าคุณจะได้ไม่เสียเงินไปโดยที่คุณไม่สามารถที่จะทำประโยชน์ในสิ่งที่คุณต้องการจะทำได้ฝากไว้นะครับใครที่เคยเจอข้อกฎหมายตัวเนี้ยทำให้คุณปวดหัวบ้างพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาทีนะครับ